WBTV News สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนพวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ สถานเอกอัครราชทูตกรุงสตอกโฮล์ม จัดพิธีทำบุญตักบาตรและร่วมทอดกฐินสามัคคี เนื่องในโอกาสน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สถานเอกอัครราชทูตณกรุงสตอกโฮล์ม ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรและร่วมทอดกฐินสามัคคี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดพุทธาราม เมืองแวมเดอร์ ในวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับผู้ที่เข้าร่วมในพิธี ให้แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมสีเหลืองหากมี และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ผู้ที่ร่วมงานทุกท่านจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดการประกอบพิธี และเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม กิจกรรมภายในงานเริ่มตั้งแต่เวลา 9:55 น.ผู้เข้าร่วมงานพร้อมกันที่ศาลาโรงธรรม ในเวลา 10 นาฬิกา เอกอัครราชทูตเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีล พระสงฆ์5รูปเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล เอกอัครราชทูตและเจ้าภาพกฐินกล่าวถวายผ้ากฐิน จากนั้นก็ถวายผ้ากฐินและบริวาร พระสงฆ์อนุโมทนารับพรกรวดน้ำ ในเวลา 11 นาฬิกามีพิธีตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และเสร็จสิ้นพิธีในเวลา 12:30 น.